สวัสดีจ้า มาพ้อกับไก่คนเดียวเด้อจ้า มื้อนี้กับสองเฒ่าไกลบ้านจ้า มื้อนี้อ้ายเพิ่นไปเฮ็ดโอเด้อจ้า ไก่ก็จะมาเฮ็ดกับข้าวถ่าอ้ายเพิ่นเด้อจ้า มื้อนี้ไก่ก็จะหมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นเด้อจ้า นี่จ้า วัตถุดิบของเฮาก็จะมีหน่อไม้เด้อจ้า หน่อไม้ที่เฮาต้มแล้วแล้วหรือว่าอูแล้วเด้อจ้า แล้วก็หมูสามชั้นจ้า ต้นหอม ผักอีตู่ แล้วก็อันนี้ก็จะมีข้าวเบียร์ หอมแดง แล้วก็พริกเด้อจ้า ไก่จะตำใส่กันเนาะจ้า ไก่ใส่พริกแค่สามหน่วยเด้อจ้า ย้านเผ็ดเนาะจ้า นี่จ้า แล้วก็ขาดบ่ได้ก็คือน้ำยานางเฮาเนาะจ้า อันนี้ก็เก็บมาจากต้นอยู่บ้านนี่ล่ะจ้า อันนี้ไก่คั้นเรียบร้อยแล้วจ้า เดี๋ยวมาเฮ็ดกันเลยจ้า เดี๋ยวมาเฮ็ดกันเลยเด้อจ้า ไก่ก็จะเอาเครื่องใส่ก่อนเนาะจ้า เครื่องเทศ ตามด้วยหมูเด้อจ้า อ้าว ร่วงจ้า ตามด้วยน้ำยานางนิดนึงจ้า เฮาก็จะเอาหน่อไม้ใส่ไปเลยจ้า หน่อไม้ก็ฮ้อนๆ อยู่เด้จ้า เพราะว่าไก่เพิ่งต้มแล้ว ก็คนเลยจ้า จ้า บัดนี้เราจะมาปรุงเด้อจ้า เริ่มเหนียวแล้วจ้า เฮาก็จะใส่น้ำปลาร้าเด้อจ้า ไก่ก็สิใส่จักสองก่อนเด้อจ้า ตามด้วยผงชูรสเด้อจ้า คนจ้า เมื่อกี้ไก่ซิมไปแล้ว พอดีแล้วเด้อจ้า ไก่กะตามด้วยต้นหอมเด้อจ้า ขนาดไก่ใส่สามหน่วย ยังเผ็ดเลยจ้า กินเผ็ดบ่ได้ จ้า โอ้ ฮ้อนคักจ้า ก็จะตามด้วยผักอีตู่เด้อจ้า สุดท้ายเลยจ้า ขาดบ่ได้เลยจ้า เพิ่มความหอมเนาะจ้า นี่จ้าพี่น้อง เป็นตาแซ่บบ่จ้า นี่จ้า หมกหม้อหน่อไม้เฮาเนาะจ้า ใส่หมูสามชั้นจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า ไก่ก็จะมาตักไว้ถ่าอ้ายเพิ่นเด้อจ้า นี่จ้า เป็นตาแซ่บบ่จ้าพี่น้อง หมกหน่อไม้ เฮ็ดแบบง่ายๆ เลยจ้า เป็นตาแซ่บเนาะจ้า หมกหน่อไม้ นี่จ้า เอาหมูก่อนจ้า นี่จ้า มากินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า เรียบร้อยแล้วจ้า จ้า พี่น้องมากินข้าวแลงนำกันจ้า อ้ายเพิ่นมาฮอดแล้วจ้า
สวัสดีครับ มาเด้อครับเด้อ มากินข้าวแลงนำกันครับผม ได้หยังคุณ
มื้อนี้ไอ้หมกหน่อไม้ หมกหม้อ ใส่หมูสามชั้น แล้วก็ตำบักแตง แล้วก็ทอดไข่จ้ะ มีสามอย่าง
เดี๋ยวซิมมาก่อนเด้อ โอ้ หมูตอนใหญ่อะ
ตอนใหญ่บ่
พอดีแล้ว พอดีแล้ว มาครับ มาครับ นี่ครับ หมกหมูใส่หน่อไม้ นัวดีอยู่
เข้มบ่
พอดี
ตำบักแตง แซ่บส่ำอ้ายตำบ่
ซิมตำบักแตงครับ นี่ครับ สดเอาเด้อ น้ำมันไหลครับ โอ้ ได้อยู่ ใส่หน่วยพริกอะ ส้มเผ็ดอะ
ใส่สองหน่วย อันนี้ใส่สาม บ่ได้ใส่หลาย แต่ก็เผ็ดแม่นบ่
เผ็ดจังหน่อยอยู่คุณ
เออ ไก่ลืมไปเก็บลูกโดดเฮามาใส่
แม่นอยู่ เต็มอยู่ มาเลยครับเด้อ เลิกงานมาหิวข้าวครับผมนี่ครับ มา มา
ยุงหลายๆ เด้อ้าย
งาน
จ้า จ้า พี่น้อง มื้อนี้ไก่กับอ้ายจะขอตัวไปกินข้าวก่อนเด้อจ้า ฝากติดตามสองเฒ่าไกลบ้านเป็นกำลังใจให้สองเฒ่าแหน่เด้อจ้า สวัสดีจ้า
สวัสดีครับ